วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคบอกเคล็ดลับนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เล่น Facebook หรือ TikTok ทางโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วไปเจอวิดีโอแบบนี้นะครับ แล้วเราอยากเล่นเพื่อความสนุก ถ้ากดตึ๊กให้ภาพมันตรงอ่ะ บางท่านก็ทำได้ บางท่านก็ทำไม่ได้ แต่ผมมีวิธีนะครับไม่ต้องใช้ความพยายามมากอะไรเลย ขอแค่ตัดต่อเป็นนิดหน่อย ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวดูตัวอย่างภาพมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างภาพนะครับ ที่มันจะเลื่อนมา แล้วเราจะกดให้มันหยุด เอ้า แต่มันไม่หยุดนะ วิธีของเรานะครับ คือเราเข้ามาแอปที่ KineMaster นะครับ แล้วก็แตะตรงนี้นะครับ มาที่ความเร็ว อ้าว แล้วเราก็เลื่อนให้มันช้านะครับ พอเลื่อนให้มันช้า เราลองกดเล่นดูครับ มันก็จะช้าค่อยๆมานะ แล้วก็กด แล้วก็เอานิ้วลากไปครับผม ลากไป ลากไปครับผม ลากไปครับผม มันค่อยๆมาแล้วใช่ไหมครับ นี่ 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 มันตรงล็อกแล้วนะฮะ นี่ แล้วเราก็ กดตรงนี้ครับผม จับภาพแล้วบันทึก แค่นี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ ถ้าอยากให้มันขยายใหญ่ๆนะครับ มาที่คำว่าแท่นและซูม แล้วก็ ติ๊กทั้งสองอันนะครับ มันจะมาอันหลัง กดปึ๊บ กดตรงนี้ อันนี้เลื่อนใหม่ครับผม เราค่อยๆเลื่อนนะผม นี่ เห็นไหมครับ บางอันอ่ะ มันไม่ตรง เนี่ย แสดงว่าบางอันอ่ะ วิดีโอนึง เหมือนเขาสร้างมาหลอกเราอ่ะ ให้เล่นเป็นนานๆ กับอีกวิดีโอนึงอ่ะ เฮ้ย เขาสร้างมา เฮ้ย เขาไม่หลอกนะ แต่เขาทำได้อ่ะ เป๊ะ เป๊ะนะฮะ เราค่อยๆกะเอาครับผม มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม